สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ อันดับแรกเราก็ผัดพริกตา ผัดพริกให้ได้นะคะ ผัดพริกให้สุกนะคะ ผัดพริกให้หอมๆเลยค่ะ หัวใจหลักของความอร่อยอยู่ที่การผัดพริกนะคะ ผัดพริกให้สุกนะคะ แล้วเราค่อยใส่ไก่หรือเนื้อสัตว์ลงไปนะจ๊ะ พริกแกงเราก็จะหอม หอมมาก ตอนนี้ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไป เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ พริกแกงอันนี้จะแดงเฉยๆนะคะ แต่ว่าไม่เผ็ด เราเคยทำหลายครั้งแล้วไม่เผ็ดนะคะ เป็นพริกแกงซื้อมาจากเซเว่นนะคะ หอมมาก ใช้ได้เลยอันนี้อร่อย ยี่สิบบาท เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ให้ไก่เขาสุก เปิดแก๊สแรงๆเลยนะคะ ผัดพริกแกง สีสันได้เลยสีสัน แล้วก็มาใส่ปรุงรสกันด้วยรสดี รสดีนะคะ เพิ่มความอร่อย ใส่แต่รสดีนะคะ ไม่ได้ใส่ผงชูรส รสดีก็อร่อยแล้วนะคะ เราผัดพริกแกงเสร็จแล้วเราใส่รสดีเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ปรุงรสนะจ๊ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปนะคะ แซ่บนะคะ หน่อไม้เขาดองเองนะคะ เขาให้มานะคะ ไม่ใส่ยา ไม่ซัดยาอะไรเลย ชาวบ้านทำเอง <coughs> ฉุนนะคะ <coughs> ฉุนจริง หยอดน้ำตาลนิดนึงนะคะ ตัดแทนผงชูรสนะคะ เราจะไม่ใส่ผงชูรส แค่นี้เลยค่ะ เราก็ผัดไป ให้เขาเข้ากัน ให้หน่อไม้เขาสุกแล้วก็เข้ากัน แล้วเราก็ชิมรสชาติ ตามชอบเลยน่ากินไหมคะ ยั่วมาก ยั่วยั่วเราก็จะใส่พริกพริกแห้งนะคะ ลงไปหน่อยหนึ่ง เพิ่มสีสัน กลัวไม่เผ็ด <laughs> ให้น่ารับประทานนะคะ สีสันแบบว่ายั่วมาก เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง อืม อร่อย อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำปลาอีกนิดนึง แจ่มมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆ ใส่กะเพรานะคะ วันนี้เป็นกะเพรา วันนี้ไม่ใช่ใบยี่หร่า <laughs> กะเพราบ้าง เรียบร้อยเลย ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ผัดพริกแกงไก่ยั่วๆนะคะ ผัดพริกแกงไก่ยั่วๆจ้า ร้อนๆเลยค่ะ น่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆ ว้าว